พี่น้อง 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 <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ผู้ใดสิลงรถผู้เจ้าว่าจอบจอบเฮาจอบสายจอบ โอ้แล้วคุณ ลูกกันเป็นแถว <laughs> ยูทูบเบอร์ลูกเป็นแถว ตั้งกล้องซาบลาไปแล้ว ขณะนี้เราได้ล้อมรถไว้หมดแล้ว พี่น้องเบิ้งยูทูบเบอร์เบิ้งยูทูบเบอร์ เบิ้งยูทูบเบอร์ล้อมรถไว้หมดแล้ว ลงรถบ่นอบาดนี้เนาะ ยูทูบเบอร์จอบหลายปะนี่ลงรถบ่นอ ลงบ่นอผู้ใดลงผู้ใดลงมาอีจวงลงมาคนแรก จวงลงมา ลงมาคนแรกมาแล้วหนึ่งคน ครับครับไปสิลงก่อนมูเจ้าว่า
คุณคุณคนนี้ใช่คนเมื่อคืนไหมครับ
โอ้สอคอยลงแล้วสอลงแล้วสอครับบอสโอ้ยบอสไล่สดมาแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เพิ่นมาแต่งานมื้อนี้งานอยู่สารคามเด้
เห็นแค่นี้ก็พอ ไปแล้วเขาเฮียนแล้วจับมือกันเขาเฮียน
แล้วก็มื้อแลงมื้อแลงไปต่ออีก แม่นบ่มื้อแลงไปต่ออีกอยู่ไสบุ
เขาไปกันแล้วสองคน
มื้อแลงงานอยู่ไสก็พี่แจ๊ค
จักแล้ว บ่รู้ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วเขาบ่เฮ็ดซ้ำ
วันนี้สามงานฟรีสามงานนะคะสำหรับบอสซ้อ สามงานแบบว่า
เขาบ่กล้าเข้าไปหรอกครับเพิ่นอยู่แบบเป็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ
เข้าไปในบ้านแล้ว
เอาคนไปไส คนบ่มี
ตาใส่นี่ตามีไหมนี่ ของนัว มานี่แหละ นี่นะนี่นะฮอดบ้านก่อน มาแล้วไปอีกวัน ฮอดนะ ไปแฮะ มาแล้แล้วก็ไปอีกดิ ไปแต่ยังเว้นบอก ไปเว้น
ทอดไข่ต้องใส่น้ำปลาต้องใส่
ไข่เจียวไข่เจียว
เบิ่งจะทานใคร
อี คนไข่ไม่เป็นตาแซ่บแล้ว
เอาแบบไม่ใส่ผักได้ไหมอ่ะ
งานแหลกพัก
ได้ มา
ประมาณสามห้า
มีคนคุ้มพร้อมด้วยนี่เพิ่ง
ผู้สาวถอดไทยพี่ตอบ
คนคุ้มถอดไข่ผู้สาวถอดไข่
อย่าโพดผงชูรสเด้อ
ใส่เราได้เอามา
กำลังใจอยู่นี่ไง
ขนสิโลนดิ
คนมองไหนล้นเลยค่ะ
คนยังรถ
ใส่ กระทะ
นี่ไงรนอยู่
อันนี้ใส่อะไรไปแล้วบ้างเนี่ย
ใส่ชูรสแล้วก็ใส่
รสดี
น้ำปลาไม่
อ๋อนึกว่าใส่ชูรสแล้วก็รสดีด้วย
เราลอง
หลังบ้าน
เดี๋ยวมาใส่ทั้งชูรสทั้งรสดี
ชิมดู ได้โยมันกินได้โยไม่ยืนยืนให้กำลังใจแล้วนี่
หลังบ้านหมอลำก็จะรกๆหน่อยนะฮะ
ล่าสุดอันตั้งกระทะไว้ค่ะ
โอ้กระทะสีใหม่นี่นี่
ตั้งกระทะไว้แต่ว่าย่างไว้ใส่บ่
โอ้ยใหม่ซะเนาะกระทะ
เป็นกำลังใจที่ดีมาก
ถือกล้องให้บอย
มีแต่กำลังใจจาก
นี่
ใคร
ใช้น้ำมันอันไหนอ่ะ
อ่ะ ช่วยกันค่ะ
แม่กับ
น้ำมันน้องอยู่ใส่
อันนี้เหรอ
อ๋อนั่นไง
แต่เป็นพี่บอก
เกาไข่เกา
ก็มันแย่งทำใส่อันนี้ไหมอ่ะ
อ่ะ
พี่ไม่ชอบใส่ผัก
เราเป็นคนปรุง
หนูก็ไม่ชอบไง
อืมไข่เจียวพี่
เออก็นี่ไงเนี่ยไม่ชอบเหมือนกันแล้วหนึ่ง
เออ
หนูก็ไม่ชอบใส่ผัก
คือเป็นคนชอบกินผักนะแต่ว่าไข่เจียวคือไม่อยากไม่
แป๊บนึง
อืม
ชอบใส่
นะคะรอให้ร้อนนิดนึงก่อนนะคะ
ต้องเป็นไข่เจียวแบบเปรี้ยวๆ
เอาเลย
อุ้ยเป็นหนูว่าไม่ต้องใส่อะไรแล้วมันอร่อยแล้วเนี่ย ถ้าว่าอร่อยก็ต้องหวานละเอ้า
ไข่เจียวจานนี้ประมูลนะคะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
ไข่จากหน่วยค่ะ
เอาลงเลย
อืมหอม
นี่โอ้
พอแม่ซีอิ๊วขาวแล้วแซ่บ
นิว
นี่อ่ะ
มาดูไข่ต้ม
ขอชื่อชื่อเมนูหน่อยค่ะ วันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรคะ
เนาะ
ไข่เจียวอะไรดี คุณอะหน้าตา
ทีแรกทีแรกนึกว่าทีแรกจะเป็นซอสที่เจียวไข่นะเพราะว่าพี่บอยมา
เห็นยังแล้วบัดเนี่ย
พี่บอยเป็นพ่อบ้านฮะสอบไปเจอ๋อสอบไปยังเนาะ
โอ้ย บ่ง่าย
ยังไม่ระดับ
อุ้ย
พี่บอยน่ากิน
นี่เปิดร้านอาหารจริงไหม
อ่า
ขายครับ
นี่
เออ
อันนี้เมนูชื่ออะไรคะ
พี่บอยเคยทำร้านอาหารตามสั่งมาแล้วไง
เจ๊งมาแล้ว
ไม่ใช่เจ๊งเขาเรียกว่าเปลี่ยนปิดกิจเออปิดกิจการปิดก่อนลูก
โอ้เป็นตาแสบบอกยังไงคะอ่ะเปลี่ยนมือค่ะ อันนี้ไข่เจียวสองเชฟค่ะ
อ้าวก็ยังเป็นอยู่
เออ
ว่าเสื้อฝีมืออีกแล้ว
นี่เป็นตาแซ่บอย่างแห้ง
เอาก็โดนแม่แม่ว่าแกสิได้กินมาเนี่ย
นี่แม่ยาเขามาถามอ่ะ
เอา ทอดไข่ซื่อๆแม่ไปแล้วแม่ โอ๊ยแย่
นี่แล้วแล้วค่ะยากับมานำ
ทอดไข่ต้มตัน
โอเคค่ะเนาะ
แม่ดูเขียวมาก
โอเค เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วพี่น้องนี่ คนมานำกินข้าวแล้ว